ตรงนี้คือ BTS สุรศักดิ์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาวัดแขกนะ น้องซื้อไว้เลยไหมคะ เสียงดัง กันนะคะมากับน้องเบลนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปไหว้พระแม่อุมาเทวีนะคะ ที่อยากมาไหว้ขอพรพระแม่อุมาเทวีที่วัดแขกนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ให้มา BTS สายสีเขียวนะคะต่อด้วยสีเขียวเข้มนะคะ จะมาลงที่สยามก่อนก็ได้นะคะ หรือไม่ก็จะสีลมนะคะ MRT สีลมที่วินบอกว่า จะค่อนข้างไกลหน่อยนะคะ ถ้านั่งวินจาก MRT สีลมก็จะประมาณ 50 บาท แต่ถ้าลงที่สุรศักดิ์ก็ พี่วินก็คิด 20 บาทเองนะคะ ขอพรอะไรได้บ้างก็คือโดดเด่นเรื่อง การงานความรักนะคะโดยเฉพาะความรักมาถึงก็จะมีชุดไหว้ให้นะคะบูชาชุดละ100แล้วก็60 บาทนะคะ เราก็จะกลับไปที่ BTS สยามอีกหนึ่งครั้งนะคะ กลับไปหาอะไรกินนะคะ สรุปคือลง BTS เซนหลุยได้ แต่จะไกลออกไปหน่อย แล้วก็ BTS อะไรนะสุรศักดิ์ใกล้สุด แล้วก็ MRT สีลมจะไกลออกไปหน่อย แล้วก็ลงได้นะคะ ก็เชื่อมจากสีเขียวมาสีเขียวเข้มนะคะ ลงสถานีสุรศักดิ์นะคะ จากใกล้ซอยเข้าวัดแขกนะคะ ก็คือจะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์ราคา 20 บาทนะคะแป๊บเดียวถึงนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ